สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมารีวิวการทานอาหารมื้อเช้าของวิถีคนสุรินทร์กับไกด์แพทนะคะ เป็นวิถีของไกด์แพทในการรับประทานอาหารมื้อเช้า breakfast in the morning นะคะ at home ซึ่งจะบอกว่าก็จะไม่ขาดนะคะ น้ำพริกปลาทูค่ะ นี่เลยค่ะ น้ำพริกปลาทูนะคะ ซึ่งก็อย่างที่บอกว่าตำไว้แล้วค่ะ คุณแม่ตำไว้แล้วก็จะนำมาใส่น้ำร้อนแล้วก็น้ำมะนาวแล้วก็น้ำปลานะคะ นี่เลยค่ะ แล้วที่สำคัญค่ะ ก็ต้องทานผักเนาะ วันนี้จะเป็นเมนูที่เป็นผัก อันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ไปซื้อมาจากร้านโตเกียวพลาซ่าที่บ้านขวาวศรีนครินทร์ค่ะ วันนี้จะเป็นค่ะ เนื่องจากว่าแพทไปซื้อผักบุ้งมาจากโครงการคนละครึ่งในตลาดสดเทศบาลโซนนอกก็เลยคิดว่าอยากจะทำเป็นผักบุ้งนะคะ ลวกจิ้มนี่ค่ะ นี่เลยนะคะ นี่แล้วก็สำหรับวันนี้ก็จะเพิ่มเป็นนานๆทีจะทานของดองนะคะ แพทไม่ได้ทานทุกวันเนาะก็จะเป็นอะไรนะ ต้นหอมค่ะ แล้วก็ถั่วงอกสำหรับเป็นผักดองนะคะ ซึ่งซื้อจากตลาดสดช่วงเย็นนะคะ เป็นการอุดหนุนแม่ค้าค่ะ ไม่ได้ทานบ่อยนะคะ นานๆทานทีมันก็จะได้อรรถรสนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่านี่ค่ะ จะทานกับนี่เลยค่ะ และพิเศษค่ะก็เป็นแบบนึ่งก็คือสำหรับนี่ค่ะ แพทเป็นคนชอบทานฟักทองมากๆเลยนะคะ ก็เลยอยากจะบอกทุกท่านว่านี่คือสำหรับในเรื่องของจะทานน้ำพริกทุกวันค่ะ แต่ว่าผัดนะคะ วันนี้เป็นผัดมีคนบอกว่าตอนนี้พริกแพงใช่ไหมคะ ก็เลยไปสำรวจตลาดมาค่ะ พริกก็คือเป็นพริกหยวกนะคะ ซึ่งไม่แพงสำหรับที่ตัวเองคิดว่ามันพอทานได้เนาะ ก็ได้น้อยลงคือซื้อมา 20 บาทแล้วผัดก็คือใช้หมูสับนะคะ นี่ค่ะ เนี่ย อันนี้ต้องให้ดูว่าฝีมือตนเองนะคะ แพทก็เป็นคนกินง่ายๆค่ะ แต่ความง่ายนี่ก็ไม่ง่ายนะคะ <laughs> นี่ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็เรามาดูเมนูอาหารที่จะต้องกินกันทุกวันคือข้าวนะคะ นี่เลยค่ะ ข้าวหอมมะลิสุรินทร์บวกกับข้าวไรเบอรี่ที่แพทบอกแล้วว่าแต่ละวันจะไม่ได้ทานข้าวหอมมะลิอย่างเดียวนะคะ จะใส่ข้าวไรเบอรี่ไปด้วยข้าวหอมไอข้าวกล้องไรเบอรี่เพราะว่ามีสาร antioxidant ก็คือต้านอนุมูลอิสระไอยานี่เบื้องหลังของหน้าตาอมตะ <laughs> นี่เลยนะคะ จะทานทุกวันค่ะ และที่สำคัญค่ะไส้กรอกอีสานค่ะแพทจะไม่ทอดค่ะจะอบค่ะ นี่เลยนะคะ จะอบค่ะ เพื่อเอาน้ำมันออกค่ะ ยังไงของทอดก็ยังเป็นเมนูโปรดอยู่ดีนะคะ แต่ว่าก็ขอเป็นอบแทนมันก็จะเอาน้ำมันออกเห็นไหมคะนี่เลยค่ะ น่ากินไหมคะนี่ค่ะเมนูมื้อเช้าสำหรับวันนี้นะคะรีวิวว่าวิถีบ้านๆคนสุรินทร์โดยไกด์แพทนะคะอยู่บ้านค่ะ โต๊ะกินข้าวนี่ก็เรียกว่านี่ค่ะ ครึ่งหนึ่งเอาไว้วางของค่ะนู่นค่ะ กินอยู่ประมาณ3โต๊ะค่ะ มี8โต๊ะค่ะ <laughs> นะคะขออนุญาตทานข้าวนะคะ อันดับแรกคือยั่วยวนก่อนค่ะว่าไส้กรอกอีสานเนี่ยอร่อยที่สุดเลยนะคะนี่แหละค่ะบอกวิถีบ้านๆคนอีสานนะคะอีสานใต้ก็กินแบบภาคกลางนะคะเพราะว่าบ้านแพทไม่กินข้าวเหนียวค่ะแล้วก็ไม่กินปลาร้ากินแบบภาคกลางนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่าน ให้ความสำคัญกับอาหารมื้อเช้าห้ามทานเกิน9โมงค่ะ กระเพาะอาหารของเราจะได้ทำงานได้เป็นเวลานะคะ เพราะว่าเรามีนาฬิกาชีวิตเป็นของเรานะคะร่างกายอวัยวะจะได้ทำงานเป็นเวลาเสียงไก่นี่นะคะไก่ชนค่ะ <laughs> วันไหนหมั่นไส้ก็อย่าเอาไก่ชนมาต้มกินค่ะร้องไม่ถูกเวลาเพราะว่าที่บ้านเลี้ยงค่ะพี่ชายเลี้ยงค่ะ นี่เลยค่ะแพทเป็นคนชอบ สำหรับ ฟักทองนะคะ ถ้าทานกับน้ำพริกแพทจะไม่ใส่น้ำตาลแต่ถ้าเกิดว่า ทานเป็นแบบเล่นแพทจะใส่น้ำตาลนี่นะคะ แพทจะใส่น้ำตาลทรายแดงค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปทานข้าวมารีวิวอาหารมื้อเช้าให้ชมว่าวิถีบ้านๆวิถีของไกด์แพท in the morning นะคะ breakfast in the morning เป็นอย่างไรค่ะ กินด้วยกันนะคะ วันนี้ ลาไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามช่องกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็ท่านจะได้ทราบเรื่องราวของคนสุรินทร์วิถีคนสุรินทร์แล้วก็เรื่องราวของผ้าไหมสุรินทร์เรื่องราวของงานช้างและสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เอาไก่ขันอีกแล้วครับท่าน นะคะจะ9 โมงแล้วจะขันทำไมเนี่ยนะคะ นี่ค่ะพริกหยวกค่ะ กินแบบนี้กินอย่างราชาค่ะมื้อเช้ามื้อเที่ยงก็จะน้อยลงนะคะขอให้มีความสุขกับการทานอาหารมื้อเช้าไปด้วยกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ค่ะ บ๊ายบายลาไปแล้วค่ะคลิปนี้นะคะขออนุญาตทานข้าวหอมมะลิสุรินทร์ผสมกับไรเบอรี่ค่ะ มีท่านใดจะเลียนแบบก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าไรเบอรี่อร่อยมากๆเลยค่ะใส่ผสมกันค่ะครึ่งหนึ่งนะคะวันนี้ขออนุญาตทานข้าวไปก่อนนะจ๊ะ ไส้กรอกอีสานแซ่บเวอร์ค่ะชงันนะขแมเยาชงันนะชงันแปลว่าอร่อยค่ะ บ๊ายบายลาไปแล้วสวัสดีค่ะ